ให้เสียงภาษาไทยด้วย TANGGAMING
คนต่อไป
หาก Google เป็นเพียงชายคนหนึ่ง
ว่าไงครับ
เซเว่นเปิดวันไหน
รอไอ้กาฟิลเลอร์ก่อนกระโปรงฉันใหญ่นะอะไรนะ ฉันไม่เล็กนะ
หนังเอก ดอทคอม
อืม
มีถั่วไหม
ลูตูด ลูตูดใหญ่ๆมีขี้ด้วย
มึงนึกไงมาถามกูเนี่ย หรือตึดพอมึงใช่ไหม
ซองไปทางไหน
หาแม่มึงเลย
อยู่คือ
ถามส้นตีนเลยเนี่ย
ฉันชอบหนัง เพลงที่ร้องว่า
喵喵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 喵。
วิทยาลัย ไม่ใช่ไม่ใช่ สาวมหาวิทยาลัย
อ่าฮะ
โอ้ด้วย
อืม เอาจริง
ขอผัดกะเพรา ไม่ใส่ใบกะเพรา ไม่ใส่ข้าว
ไม่ต้องแดกไรสัตว์
มีถั่วไหม ฮิ
อัญชายาบ้ายาเออืม
ก๋วยเตี๋ยว ไม่เส้น ไม่น้ำ
มึงอย่ามามุกนี้อีกนะกูขอร้อง
กระปูมันแปลว่าอะไร
แม่นน่ารัก แมวน่ารักกว่า
แม่นน่ารักกว่า
เออ
ไม่น่ารัก ฉันชอบผู้ชาย ฉันชอบจริงๆนะ โดยเฉพาะคนที่หนวดมีเขา
อืม ฉันอยากเป็นยายา ไปถามนันเด็กก่อนไหม
แล้วมีถั่วไหม
ภาพวาดหนังไททานิก เส้นวาดภาพหนังไททานิก อืม
ให้สำคัญ
นมนางเอก
รอบสอง
ช่างแอร์ซ่อมเพียบิ มีแต่โดจินไข่ของฉันมันบวมข้าง
ขอเบอร์ได้ไหมฮะ ตกลงมีถั่วไหม ฉันไม่เรียกมาถามค่ะ
อืม ว่ามา
ห้องน้ำมาทางไหน
โอ้ย สัตว์
ขอบคุณที่รับชมนะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของผมต่อไป